ครับมาพบกับวรารัตน์ฟาร์มนะครับผม วันนี้พา มาดูนะครับว่ามันสดนะครับกาก มันล้างนะครับ ตันละหกร้อยห้าสิบนะครับนี่ อันนี้นะครับ อันนี้มาจากโรงงานนะครับผม เจ็ดร้อยกว่าโลนะครับสำหรับ คันนี้นะครับผมโตโยต้านะครับ สี่ประตูได้เจ็ดร้อยโลนะครับผม นี่นะครับเอามาหมักให้วัวนะครับผม มันล้างนะครับผม ก็มี มันเล็กนะครับมัน กากมันนะครับตัวนี้ ได้เจ็ดร้อยโลนะครับ กองนี้นะครับ พาไปดูวัวนะครับผมผมจะเปิดราคาวัวนะครับ ใครสนใจนะครับทักมาได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูตัววัวกันนะครับ
ปั๊บนึงครับ
นี่ เอาตัวผู้ก่อนนะครับผม ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ เปิดราคาเบาๆนะครับตัวนี้ สูงประมาณร้อยสี่สิบ สี่สิบขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อืม ตัวนี้ ผมเปิด สองหมื่นห้านะครับตัวนี้นะครับสองหมื่นห้านะครับ สองหมื่นห้านะครับ ตัวหนึ่งอีกสองตัวนะครับ นี่เจ้าโควิดนะครับว่าจะทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่ อันนี้นะครับ วันนี้ใครอยากได้เป็นเป็นพ่อพันธุ์นะครับสูงร้อยห้าสิบนะครับ ห้าสิบขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม ก็สองปี กว่าแล้วนะครับตัวนี้ เจ้าโควิดนะครับผมสำหรับเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ขาใหญ่นะครับ ทั้งขาหน้าทั้งขาหลังนะครับผม นี่นะครับผม ไม่ถึง ผมเปิดการต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดที่หกหมื่นห้านะครับตัวนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับผมเปิดหกหมื่นห้านะครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับขาใหญ่นะครับ สองปีกว่าแล้วนะครับ ดูอีกตัวสองตัวนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเป็นตัวผู้เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้ตัวหนึ่งนิดนึงนะครับผม สองหมื่นหกก็แล้วกันครับ ตัวนี้นะครับสองหมื่นหกนะครับ นี่นะครับผม ใครอยากมา ดูตัวจริงได้นะครับผมที่ ฟาร์มนะครับผมอยู่ที่บ้านคำแคนนะครับผม อำเภอมันจานะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ใครสนใจนะครับ อีกตัวหนึ่งก็แล้วกันครับ ตัวนี้เป็นตัว ตัวเมียนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวเมียนะครับตัวนี้นะครับ สูงนะครับตัวนี้ ให้ดูหน่อยอ่าเดินละ ตัวนี้ผมเปิดไว้สองหมื่นสามนะครับตัวเป็นตัวเมียนะครับผม ตัวนี้นะครับ สองหมื่นสามนะครับใครสนใจก็ทักมานะครับผม มาดู ตัวจริงได้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับ นี่เจ้ากฐินนะครับ เป็น ทำไว้ เป็นแม่บล็อกนะครับตัวนี้ ได้หกเดือนนะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับผม หรือจะโทรมาก็ได้นะครับผม ติดต่อ ที่วรารัตน์ฟาร์มได้นะครับผม Facebook ก็วรารัตน์นะครับวรารัตน์ฟาร์ม เบอร์ก็ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง หกนะครับ ใครที่จะเอาไปขุนก็ได้นะครับตัวผู้นะครับ สองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเป็นพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้ เจ้าโควิดนะครับ พ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ ตรงนี้ก็ไปขุนได้นะครับ ครับยังไงก็ขอฝากติดตามช่องวรารัตน์ฟาร์มด้วยนะครับ นี่ก็สวัสดีครับ